เปิดคลิปมาเฮาก็ไปกันเลยค่ะ คาเฟ่คาใจ เฮาต้องกินมัทฉะชาเขียวซะก่อนเนาะ จั่งสิมีแฮงพากย์ <laughs> บ้านท่าแร่ค่ะ เมืองเก่าสกลนครเนาะ ตั้งแต่เกิดมาคือ 29 ปี จากท้องพ่อท้องแม่ก็เคยมาครั้งนี้เป็นเทื่อแรก ปราสาทหินยุคโบราณนะคะ สมัยสงครามโลก ป๊าด งามคัก ข่อยนี่นะงามคัก <laughs> บรรยากาศข้างในก็คือเย็นฉ่ำมากค่ะ แอร์เย็นมาก ทางไปห้องน้ำก็คือร่มรื่น มุมถ่ายรูปเยอะมาก ใดๆ ก็คือมีน้ำส้าง ลูกข่อยก็สะโงกอยู่หั้น ย้านแต่ตก ก็เลยต้องลากสังขารมานั่งกันข้างในนะคะ แล้วก็ออเดอร์เราได้พอดีค่ะ แม่สั่งเป็นชาเขียว แล้วก็ลูกได้เป็นเค้กหนึ่งก้อน เค้กน่าจะอร่อยจริงค่ะ กินไม่ทันเลยค่ะ เลนกินคนเดียวคือก้อนหนึ่งเต็มๆ เลย แม่ไม่ได้กินสักแกะ เราไปถึงตอนเที่ยงกันพอดีค่ะ ลูกค้าคือเยอะมากๆ ร้านนี้น่าจะเป็นร้านดังอะทุกคน คาเฟ่ดังอะ แล้วก็ถ่ายมานิดๆ หน่อยๆ เพราะว่าคนเยอะจริงๆ ค่ะ ก็อยากเก็บทุกช่วงเวลาของแม่กับลูกไว้นะคะ เพื่อว่า 10 ปีข้างหน้าเฮาได้ย้อนกลับมาเบิ่งเนาะค่ะ มันเป็นสตอรี่ชีวิตของเฮากับลูกเนาะ หลังจากอิ่มหนำสำราญถ่ายรูปไปแล้ว 5,000 รูป เราก็กลับมาห้องพักเรานะคะ วันนี้เราไม่บอกนะคะว่าเราอยู่ที่ไหน เพราะว่าเฮาบ่ได้สปอนเซอร์เด้อจ้า แต่ว่าเฮามักบรรยากาศ เฮาก็ถ่ายมาให้ทุกคนเบิ่ง บรรยากาศเหมือนอยู่ต่างประเทศมากจ้า เหมือนอยู่ลอนดอน ฟีลกู๊ดมากค่ะ ฟ้าเปิดหลังจากฝนตก หญ้าเขียวขจี สนามหญ้ากว้าง เหมาะกับการพาลูกๆ มาวิ่งเล่นจ้า เสียอย่างเดียวที่พักติดถนนใหญ่ค่ะ รถสวนกันวืนหวั่นวืนหวั่น แต่มันก็บ่เป็นอุปสรรคในการหลับนอนของเฮา เฮานอนไสก็ได้ดอกเฮานะ <laughs> เหมือนเดิมค่ะ คนที่คุ้มที่สุดคือบุตรชายหัวแก้วหัวแหวนของดิฉันเอง ด้วยความบังเอิญหรือด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ ณ ที่นั้นนะคะ เราได้ห้องเบอร์ 8 เลขคู่จ้ะ ทำอะไรก็ดีนะจ๊ะ เงินทองไหลมาเทมา จับอะไรเป็นเงินเป็นทอง เปิดห้องเข้ามาก็จะเห็นกระเป๋าของเราอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราเข้ามาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เอาคีย์การ์ดไปแตะไฟก่อน ค่อยจะมีไฟขึ้นมานะจ๊ะ บรรยากาศตกแต่งภายในห้องนะคะ ก็เป็นโทนส้มอิฐนะคะ เหมือนออนเซ็นของญี่ปุ่นเลยอะทุกคน เตียงกว้างมาก แอร์เย็นฉ่ำ แต่ใดๆ คือห้องน้ำก็คือแอบน่ากลัวอยู่นะคะ ภายในห้องก็จะมีตู้เย็น ทีวี เครื่องอำนวยความสะดวก น้ำอุ่น น้ำเย็น น้ำร้อนให้เราหมดเลยค่ะ แต่ว่าเราซื้อน้ำโค้กเซเว่นมาทาน <laughs> โทนห้องก็คือเป็นโทนสลัวๆ ทุกคน เวลาถ่ายรูปก็จะออกดำๆ หน่อย ไม่เคยสว่างเลยนะ บรรยากาศถ้ามากับครอบครัวหรือมากับผัวนี่คือได้มาก ได้มากจริงๆ มีอ่างออนเซ็นด้วยนะคะทุกคน ห้องน้ำ ห้องขี้กับห้องอาบน้ำนี่คือแยกกันจ้ะ กว้างขวาง 100 เอเคอร์ค่ะ ถ้าไอเรนไม่เป็นคนพูดมากก็คือหลอนน่ะ จริงๆ ราคาที่พักก็ถือว่าไม่แรงมากค่ะ จับต้องได้ แต่ถ้าเราอยากลงอ่างก็คือเราเพิ่มอีก 140 รออะไรล่ะคะ แม่ก็คือต้องลงค่ะ ต้องนวดตัวซะหน่อย จัดไปค่ะ 140 ค่าน้ำค่าไฟเขา อุดหนุนกิจการเขาค่ะ <laughs> บ่ว่าเพิ่นอยากลงก็ว่าเนี่ยเถาะ <laughs> บรรยากาศตอนกลางคืนก็คือสวยมากค่ะทุกคน ฟีลเขาใหญ่มาก ช่วงนี้คือหน้าฝน อากาศคือไม่ร้อนเลยค่ะ ลมโชยเบาๆ เป็นตานั่งจิบเบียร์แซ่บแฮงทุกคน มาถึงสกลนครแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะออกไปทานข้าว แต่ว่าเฮาสิไปแวะพระธาตุเชิงชุมซะก่อน พระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำหนักภูพานคู่เมือง นี่ <laughs> เป็นคนสกลอีหลี คนสกลของแท้ เราก็ต้องแจ้งพนักงานก่อนว่าเราจะลงอ่างนะคะ เขาจะได้เอากุญแจมาเปิดห้องอ่างอาบน้ำให้ เพราะว่ากลัวกลับมาแล้วมันดึกแล้วไม่มีใครอยู่เคาน์เตอร์ เราก็เลยต้องแจ้งเขาก่อน แกเอ้ย เชื่อไหม พอมาถึงวัดพระธาตุนะคะ ดาเลนหลับบนรถค่ะ โดนแอร์รถก็คือหลับเลย เพราะว่าเขาไม่ได้นอนกลางวัน แม่ก็เลยทำการติดรถไว้แล้วก็รีบวิ่งมากราบสักการะพระธาตุนะคะ โดยการกราบของเราคือกราบที่ประตูโขงเลยค่ะ ประตูทางเข้าเลย เรามาด้วยความศรัทธาล้วนๆค่ะ ถึงจะไม่ได้เดินรอบเดินเวียนก็คือกราบตรงนี้ไปเลยสดๆร้อนๆ มาครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 2 ในชีวิตนะคะ สำหรับวัดพระธาตุเชิงชุม ถ้าจะถามว่าทำไมเป็นคนสกลแล้วมานับครั้งได้ นั่นก็คือฐานะยากจนมากค่ะ แต่ก่อนต้องนั่งรถประจำทาง กว่าสิฮอดเมืองสกลก็โอ้ย ปาไปครึ่งวันแล้ว เวลาที่เราไปถึงก็คือ 6 โมงครึ่งนะคะ วันนี้ทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าจะปิดทุ่มครึ่งนะคะ เขาอาจจะมีการจัดเตรียมงานวันแม่หรืองานอะไรสักอย่าง ถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูพอหอมปากหอมคอ ก็คือแสงสีสวยมากทุกคน ภูมิใจมากๆเลย พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นก็ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็ถามว่าลอตเตอรี่ไหมคะ <laughs> ก็เลยตอบกลับไปว่าขายเหมือนกันจ้า <laughs> คลิปหน้าสองแม่ลูกจะไปป่วนที่ไหนรอติดตามรับชมด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า